สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงเด้อ ข้าวแลงงาผ้า นี่แกงหน่อไม้ ทอดปิ้งหมูนี่ แจ่วพ่อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ปิ้งปลาพร้อม อันนี้ปิ้งปลาพ่อพี่น้อง ปิ้งปลาสองไม้ ปลาไข่เด้อ กับขัวเมี่ยงเมา กินกับข้าวเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ กินแบบบ้านๆเฮา ปิ้งหมู ย่าก็นั่งกินผู้เดียวอยู่มื้อนี้ ปู่ก็อิ่มแล้ว มื้อนี้ตากฝนเบิดมื้อข่อย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวแลงเด้อ
เฮ็ดฝอก็เฮ็ดฝอฝ่ายฝอหนัง เอา
กินบ่ได้เจ้าก็สิกินได้แม่เอ้ยมันสิแค้นได้ เฮ็ดพอเฒ่า
แล้วสิเอาน้ำมาลองมึง
น้ำหลังๆเนี่ย ข่อยใส่กระติกน้ำแล้วใส่น้ำแข็งแล้ว
เดี๋ยวก็ยำบ่ได้
เจ้าก็กินปิ้งหมูนะ กินเนี่ยมันง่ายๆนะ
มันอยากนะ
บ่ปิ้งปลาพร้อมแกงหน่อไม้ลูกหลาเจ้าแกงมันนะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวแลงย่าภา อันนี้ก็นึ่งปลาพุ่นนะนึ่งปลาไข่ น่ากินหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ย่าก็ยังแซ่บเห็ดเผาะอยู่ เห็ดเผาะเฒ่า นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเห็ดเผาะเฒ่า คั่วแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องคั่วสุกแล้ว ย่าเพิ่นแซ่บ ปิ้งปลาตัวนี้ไข่แม่ ตัวอีพ่อได้มาบ่ แม่นบ่แม่ตัวนี้ตัวใหญ่ๆนะ หัวก็ตัดออกแล้ว คอยไปนั่งเก็บกินแหละจำพ่อก็จังสีเจ็บเจ็บท้องได้บัดน่ะ นั่งเก็บกินขัวเห็ดเพาะ ปิ้งหมูร้อนๆพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่ปิ้งหมูเป็นตาแซ่บแท้ ป้าอรปิ้งกับมือเลยมักกับมือใส่รสดี กับเกลือน้อยๆปูก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวเพียบเลยนะคะคุณ FC โดยเฉพาะคั่วแมงเม่านี่เยอะเลย มาค่ะกินข้าวแลงด้วยกันเด้อ
คอยยำนี่เหรอ
น้องแหม่มว่าแค้นเลยว่าท่าน ทางในมันน่ะน่า กินไปกินมาทางใน
ทาง
<laughs> นางแหม่มว่า
อันนี้ มันเกิดถึงก็เลยเถ่าคือว่า
ใส่มันบ่นางแหม่มห้อง
กินหยังก็ยาก แถวร้อน
เจ้าคือบ่แกะกินปิ้งปลาหรือว่ากินนั่นก็อิ่มบ่
เฮ้ย
อ๋อ จะบิดเอาแล้ว นี่นะคะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงกับย่าเด้อ แซ่บแต่แท้แกงหน่อไม้ก็ได้อ่อนโอยช่วยอยู่ฝีมือน้องแหม่ม แกงสิเฮ็ดขมเนี่ย ใส่ผัก ใบอันนั้นเบะหูดกินเนี่ย ใบชะอม ไปย่างหาชะอมอยู่ในสวน ชะอมมันบ่งลง เพียลง บ่แทงยอดเลย สังเกตเด้อปิ้งปลาบ่มีหัวป้าอรเอาให้ น้องดอกดอกป้าอรบี้ให้น้องดอกดอกแล้ว อันนี้ย่าก็บอกให้ป้าอรเอาให้น้องหมากินแล้วนะคะเนี่ย นึ่งปลาเนี่ยนึ่งปลาไข่ ก็จะเป็นข้าว
ใบมันจะหนูว่าไม่ถูกกิน
แซ่บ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  ปิ้งหมูไหมแซ่บแห้ง ใส่รสดีก็เกลือ นัวครับ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปกินข้าวแล้ว กินหมูร้อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ